สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนักเพื่อไทยฟาดประยุทธ์ ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตัวเองด้วย ปูดตำรวจโกยส่วย 4 ธุรกิจมืด นางสาวอรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีบ่อนที่มีอยู่อย่างแพร่หลายทุกพื้นที่ทั่วไทยว่า ปัญหาบ่อนไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่คำถามคือบ่อนมีเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ ในยุคที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเข้าบริหารประเทศตลอด 7 ปี และที่สำคัญบ่อนยังเป็นสาเหตุหลักของการระบาดโควิดในระลอกที่ 2 แม้นายกจะมีคำสั่งให้ปราบปรามจริงจังทั้งเรื่องบ่อน ส่วย และยาเสพติด แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐยังคงทำผิดกฎหมายอย่างโจ่งแจ้ง และเป็นขบวนการ กรณีล่าสุดขนตู้ม้าหนีจากภาคตะวันออกไปภาคอีสาน เรื่องนี้จเรตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าตำรวจอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ไปที่เกิดเหตุที่พบรถขนตู้ม้าหนีจริง แต่ไม่จับกุม หรืออีกกรณีตำรวจชั้นผู้น้อยทำหนังสือร้องเรียนระดับผบ.ร้อย บก.พ.4 เรียกรับผลประโยชน์ โดยให้ลูกน้องเป็นคนส่งส่วย นางสาวอรุณีกล่าวต่อว่าที่ผ่านมานายกประยุทธ์ถนัดตั้งคณะกรรมการสอบสวน แต่ในทางกลับกัน นายกควรตั้งคณะกรรมการสอบสวนตัวเอง ว่าทำประโยชน์อะไรให้ประเทศบ้าง ต้องตรวจสอบว่าในระดับตำรวจที่โดนตั้งคณะกรรมการเป็นระดับชั้นไหน เพราะที่ผ่านมามีแต่นายตำรวจชั้นผู้น้อยที่ถูกลงโทษ ทั้งที่วัฒนธรรมขององค์กรตำรวจและโครงสร้างที่สะท้อนให้เห็นถึงลูกน้องเลี้ยงนาย จึงเป็นที่มาของการส่งส่วยในวงการตำรวจหรือไม่ ทั้งที่ตำรวจมีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยและปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย แหล่งข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่า รายได้ตำรวจที่ได้มาจากการทำถูกกฎหมายนั้นมีน้อย แต่เป็นรายได้ที่เกิดจากธุรกิจผิดกฎหมาย และธุรกิจมืดได้แก่ ธุรกิจพนัน ธุรกิจด้านการขนส่ง ธุรกิจสถานบันเทิง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนลักลอบเข้าเมือง นางสาวอรุณีกล่าวอีกว่าพลเอกประยุทธ์เคยสัญญาจะปฏิรูปองค์กรตำรวจและจะเข้ามาปราบโกง แต่ที่ผ่านมาสังคมเกิดคำถามว่ากลไกตรวจสอบและรักษาความยุติธรรมของรัฐร่วมช่อฉนเสียเอง ทั้งที่มีกฎหมายอาญามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่เคยใช้จริงจังหรือไม่หรือตัวนายกประยุทธ์เองที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ซะเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ